ถ่ายเบื้องหลังนะคะ คือแบบลืมอัดขอโทษ ชื่อนี้ก็ชื่อว่า BYCRAFT นะคะ ก็ชื่อเหมือนเดิมแหละ โอเคนะคะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะคะผมก็วันนี้นะคะมาอยู่กับผมช่อง BYTH Channel ในวันนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบสังคมในเซิร์ฟเวอร์ Lemon Craft ครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับก็หน้าตอนนี้นะคะก็มี คนนะคะมาช่วยเหลือเราแล้วนะคะก็คือจะเป็นคนผู้เล่นใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยนะคะเพราะว่าถ่ายเบื้องหลังนะคะคือแบบลืมอัดขอโทษขอโทษ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเค เดี๋ยวขอ TP ไปแป๊บนึงนะครับโอเค ต้องมีสมาธิไง ทุกคนก็งี้แหละ โอเครอสักครู่นะครับผม ก็คือมันจะเป็นเบื้องหลังนะคะทุกคนก็คือไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอะไรหรอเพราะว่าใช่ผมลืมอัด ขอบคุณแหละ โอเคตอนนี้แมปไม่โหลดแล้วก็กระตุกนะครับ โอเคนะคะผมก็เป็นเนสโกะนะคะเป็นผู้หญิงเนาะจะมาทดสอบนั่นเองนะคะอันนี้เป็น ID แบบ ไม่ใช่อันเก่านะคะแต่ว่า ID เพิ่งสร้างใหม่แต่ว่ามันเป็น ID ปลอมของผมไว้แบบทดสอบสังคมนะคะก็จะมี ID ปลอมอีกนะคะ โอเคตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรนะคะทุกคนเดี๋ยวฟังเขากัน จริงๆมันก็ไม่ได้ฟังเลยโอเคเดี๋ยวเราไปตัดภาพไปเลยไหมทักทายก่อนไฮ เดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยนะคะตอนที่เขาแบบ ให้ของทำความดีอะไรประมาณนี้ไปกันนะคะไป ตอนนี้นะคะผมเราก็ อยู่สักพักแล้วนะคะก็เขาก็ไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับโอเค ก็เขา add เข้า protect ใช่ป่ะ เขา add เข้า protect ครับ เปิดกล่องได้แล้วนะคะทุกคนก็เขา ช่วยผู้เล่นใหม่ได้เลยนะคะนี่ก็ เพราะว่าเขาเหงานั่นเองนะคะเขาก็เลยไม่มีเพื่อนเล่นเขาก็เลย add เข้านะคะ ก็บอกว่าขอบคุณค่ะอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ สนใจละ เดี๋ยว flower ขอบคุณนะครับ flower คือแบบเราไม่ได้ขอนะคะแต่ว่าเขาให้โปร10 คูณ 10มาให้เรานั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะฮะ โอเคเดี๋ยว flower ก็ เขาไม่ได้เกี่ยวนะคะเขาก็เป็นผู้เล่นแบบนานแล้วมั้งนะฮะก็ให้สร้าง อะไรคะเราก็บอก โอเค เดี๋ยวก็ถามเขา โอเคเราถามเขาว่าจะเอาอะไรดีคะเอาอะไรวะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค สร้างบ้านของตัวเองโอเคได้โอเคนะฮะ ก็ เราก็บอกว่าค่ะแค่นั้นอะ โอเคนะครับ โอเคเลือกของแป๊บหนึ่งนะคะของก็ โอเค เดี๋ยวตามเขาดีกว่าครับเขาบอกว่าเขามีที่โล่งๆนะคะน่าจะเป็นตอนที่เขาพามามั้ง น่าจะ ตลอดเลยนะผมเนี่ย ประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนฮะอ๋อประตูอยู่นี่ creeper ก็มีนะเนี่ย ก็คือแอดเขาปรับมอนเกิดนะฮะ ก็ว่าเป็นคำร้องของผมด้วยนะฮะก็ผมอยากจะให้มอนเกิดนะคะ แล้วก็แอดเขาก็จะรีมอนทุกๆ5นาทีเนาะโอเคตามเขาไปครับนี่มันเข้าเรื่องอะไรวะ นี่มันเข้าเรื่องการ สั่งทดสอบสังคมไม่ใช่การพัฒนาของเซิร์ฟเวอร์นี่วะโอเคนะครับก็เอ้ยตรงนี้สวยมีท่าน้ำหรือว่าลำธาร มีบ่อน้ำ โอเคนี่เรามี protect 10x10 นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ยกระตุกนิดนึงนะคะทุกคน ก็ต้องกระตุกอยู่แล้วล่ะ โอเค เอาเชือกทุบ ใครมาวางวะ โอเค แป๊บ อะไรวะ อะไรอะ อะไร อ๋อเขาจะนับว่าโพ 10x10 จะใช้ได้เท่าไหร่แต่ว่าเราก็ชอบยอดวิวแบบนี้ดีนะวิวบนภูเขาอะไรประมาณเดี๋ยวพิมพ์ไปบอกเขาดีกว่าโอเค หนู เอ้ย ตรงหน้าด้านนิดนึงอ่ะ หนูอยากได้วิวภูเขาค่ะอะไรประมาณเนี้ย แบบนั้นแหละ ได้ไหมคะแบบเนี้ยนะ จะบอกไงจะว่าไง จะว่ายังไงครับผม รอสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ นานแล้วเนี่ย โอเค อ๋อโอเค ก็บอกว่าไม่มีปัญหาครับ จะสร้างที่ไหนของได้เลยนะครับตอนนี้เราก็กำลังแบบนับก่อนว่ามันใช้ได้นะฮะโอเค 10x10 วางไปเลยแปะเลยนะฮะ นี่เราก็จะได้โปร 10x10 เดี๋ยวเรา เอาเข้าแอดเข้าในโพลดีกว่าโอเคเราก็บอกว่านิ่งๆอะไรประมาณนั้นน่ะโอเคนี่นะคะก็ตามผมได้เลยนะคะสำหรับใครอยากจะให้ มันต้องพิมพ์ชื่อเต็มเท่านั้นอ่ะโอเค โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นิ่งๆนิ่งๆค่ะ อะไรประมาณนั้นอะ นิ่งๆถ้าพูดคำซ้ำนะคะก็มันก็จะไม่แสดงนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันแอดจะทำเพื่อ มันก็ไม่รู้นะ โอเค ทับ ps at d gaming M ผิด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 โอเค M N G 3อยู่เงียบๆ8คนอื่น8โอเคชึบโอเคเสร็จเรียบร้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็เอ้ามีคนให้อาหารแบบ พอแบบมีคนช่วยหนึ่งคนก็อยากจะช่วยทั้งหมดเลยอ่ะโอ้ย อะไรก็ไม่รู้ โอเค นี่ก็ ลอง ทุบค่ะประมาณเนี้ยเราไม่แน่ใจไง ลองวางวางได้แปลว่าเขาเข้าโปรแล้วนะฮะก็ตอนนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค ว่าไง เดี๋ยวให้ของขวัญแน่นอนนะฮะคนนี้ให้ของขวัญแน่นอนนะฮะ โอเคมีไม้ไหมคะอะไรประมาณนั้นไว้สร้างบ้านไงเขาบอกว่า โอ้เขาให้ขวานเพชรมาด้วยครับนี่เห็นอยู่เมื่อกี้ โอ้สวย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  สวยสวยจริงๆแล้วก็มีขวาน netherite อ่ะนะ โอเคคนนี้ก็ไม่ยุ่งสักทีเนี่ยนะ คนนี้ก็ไม่กวนมากเลยโอเค ไม่อยู่บ้านไม้อยู่บ้านโอเคไปตามมา โอเคตามเขาไป อาจจะมีการกระตุกนิดนึงนะฮะ โอเค ก็เราก็จะปิดคลิปเลยนะคะก็สำหรับในคลิปนี้นะคะก็ต้องมีเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคก็ของรางวัลเดี๋ยวผมให้นะคะเบื้องหลังเนาะไม่ให้หรอกว่าผมจะให้อะไรนะคะก็บ๊ายบาย